โอเคครับผู้ชมก็ กลับมาต่อกันครับกับ Spider-Man Miles and Morales นะครับ part ที่แปดนะครับ เมื่อกี้ จากเมื่อกี้ที่ผมเคยพูดไว้
Ganke,
part ที่ เจ็ดนะครับพูดผิด
I'm in the vents.
Nice.
โอ้ย โอเคแกง
Did you find out where they're hiding the Nuform?
กี้ฉันเข้ามาในท่อแล้ว นะ
Not yet, but I saw Phin head toward the basement,
เอ่อ เห็น ฟินไปยัง
so I'm gonna try and follow her.
Hey, when you're crawling through vents, do you ever feel like you're in a movie and start humming suspenseful music to yourself?
ชั้นเดี๋ยวนะ ฐานทัพใต้ดิน อะ
And then think about getting caught and put into a cell suspended over an alligator pit,
เดี๋ยวนะเหมือนใน หนังอะ ตอนที่นาย
and then making a bomb out of gum wrappers to escape?
ทำเพลง
Wait, what?
เมื่อรู้สึกสงสัยอะไรบาง
No!
Cool.
อย่าง What
Just curious.
Curious วะเนี่ย น่าสงสัยจริงๆ Curious นี่หรอกดที
Okay, I'm in the entry.
โอเค
Need to shut down some underground training exercises.
อยู่ โถงหลักแล้ว
Then I'll look for a secret room.
ไม่เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ อุ้ย คืออะไรวะเนี่ย หายเทคดาวได้ป่าวะ ไม่ได้ว่ะ นะ
Knew I could do it.
มันไม่รู้ โอ้โห มันไม่รู้ เฮ้ย มันไม่รู้จริงๆนะผู้ชม
Wish we had this gear for that fight against the Maggia last year.
Danger หายละ
Love seeing our name all over the city.
อันนี้ น่าจะ อุ๊ย ปลอดภัย อืม เรียบร้อย ฮะ
Nap time, bro.
หลับให้สบายพวก ได้เวลาพักผ่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ย หมอนี่เซฟหรือเปล่าวะ เซฟ อืม
That'll leave a mark.
นั่นมัน นั่นมันทิ้งร่องรอยนะเนี่ย เดี๋ยวเซฟป่าวะ นี่ไม่เซฟนะฮะ แอบเข้าข้างหลังแล้วกัน โอ้ย มัน โอ้โห มัน โอ้โห มัน ไอ้นี่ดิ มันยิงเรามา โอ้ย อย่าพึ่ง เยอะมาก โคตรเยอะ ฉันจะฉีกเป็นชิ้นๆแน่ใจหรอ แน่ใจอุ้ยคุณพี่อย่าพึ่ง โอ้โหลอยสามตัวลอยสามตัวชิบหายชิบหาย ไม่ได้ว่ะ มัน sniper มันแรงมาก อ๋อเดี๋ยวนะผม สแกน snipe หรอตัว snipe เนี่ย วิ save ว่ะ นี่ไงมาก่อนเลยพวก หนึ่งที
Another win for Spider-Man.
เอาไหนวะ snipe ขอขึ้นไปดูหน่อยนะพวกเฮ้ยอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น อุ้ยอย่าเพิ่ง อุ้ย snipe snipe มา snipe มาอย่าเพิ่ง ชิบหายแล้ว แกไม่คู่ควรกับพวกเราเดี๋ยวอย่าเพิ่ง snipe ไม่หยุดเลย ไอ้ snipe ไอ้ snipe เอา snipe ก่อนนะฮะผู้ชม อย่าเพิ่ง snipe เฮ้ยอย่ายิง เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งยิง ไม่ไหวโว้ยบ้าอืมอืมอุ้ย อืม อืมชุ่มชุ่มฉ่ำอุ้ยมัน มันจะลุมดิวะ อืม ไม่ไหวแล้วเว้ย มึงโคตรโคตร โคตรเยอะไอ้ลูกโคตรเยอะ อืม ใครมันระเบิดมาวะ หยุดหยุดเลย หิวก่อน มาตามมา ตามมาพวกสไนหมดอุ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มันอือหมอนี่มัน ยังไงดีวะ ไม่ไหวแล้วโฮโลโดนช่วยหน่อย โฮโลโดนช่วยหน่อย หลบมาหลบ อืมทีละตัวทีละตัว สแลชสแลชสแลช finish อยู่เฉยๆ นิ่งๆไว้ อืม stun ไปอีก เอาละมึงเอ้ย มีเหรอโอ้โหวิ่งเยอะโคตร ลังมันเลยปะเนี่ย โอ้ ลังมันเลย ฐานทัพพวกมันเลยฮะ เรากระตุกหนวดเสือ อืม เรียบร้อยกระตุกหนวดเสือ อุ้ย มันมีคนยิงมาอย่าพึ่งมันอย่าพึ่งมันจะพึ่ง มันจะพึ่งเลย อืมข้ามไป ข้ามไปเวน อย่าพึ่งขึ้นก่อน ไม่ไหวโว้ยตรุดตรุด หมดยังหมดยัง ยังเลย โอ้เพียบ มันจะ แม่เยอะไปไหนวะ นี่ หลบได้แล้วก็ฉีดหน้าไปแย้งไป ทีหนึ่ง ขึ้นขึ้นลอยฟ้าเหิน นะผา finish off เตะก้านคอไปทีหนึ่ง ขึ้นลอยฟ้า สปินลงไป หมดยัง ยังอีกเหรอ เอ็งอะ Nike Air Force One ไปเลย หยุดเขาหยุดเขาหยุดอะไรกูหยุดหยุด หิวอ่ะหิวอ่ะชิบหาย เยอะมาก มันโคตรเยอะ วิมัน ยิงยิงไม่หยุดเลยอ่ะ ลากมา ตายหายัง ยังอีกอืม ยังจะเล่นกันอีก อืมยังไม่ทีเตะต่อยขาหน้าขาหลังขาคู่ ยังอีกเหรอซ้ำไป ที่จุดเดิมครับ มันยัง มันมากันเยอะโคตรไอ้นี่ระเบิด ระเบิดมันด้าน ไม่ต้องเล่นแล้ว finish ถีบเข้าไป
Okay.
โอเค
Still no sign of Phin.
She must have gone somewhere.
ไม่ได้สัญญาณจาก ฟินเลยอะ
I read this interview with Fisk where he said he loved art with a purpose.
โอเค ตอนที่สัมภาษณ์ไอ้ ฟิสอะมันบอกว่า
I don't know. But they also found a bunch of secret passages in his house hidden behind art.
มันชื่น ชอบรักในงานศิลปะไม่ใช่หรอ
So...
Yeah,
น่าจะมี
gotcha. I'm looking.
ทางลับไปอยู่นะ ที่ไอ้คิงพินมันสร้างไว้ เออใช่ มีทางลับ Find the new form นี่ไง มี พัซเซิลอีกแล้วปะเนี่ย
Hey, I think I got something.
โอเค ได้อะไรบางอย่างแล้ว พวก
Whoa.
โอ้
Secret stairs.
บันไดลับ อุ้ย โอเค ลิฟต์เหรอ โอ้โห โคตร ไฮเทค
Goes deep.
Lots of mob bosses have secret exits like this. I wonder if Fisk planned to use it when the other Spider-Man came for him.
ไอ้พวกหัวหน้า ตัวร้ายอ่ะมัน
He should have built a faster elevator.
ชอบมี
Maybe he would have gotten away.
ระบบ พวกนี้แหละ
Let's not start giving the supervillains ideas, cool?
ทางลับ ดูเหมือนว่าไอ้พวกตัวร้ายพวกนี้มันเจ๋งเป้งเป็นบ้าเลยนะ ได้ยินเสียงมาจากโถงหลัก
Three people
เฮ้ย อย่าพูดถึงมันสิ
Three.
ผู้คนล้มป่วยหลังจากเกิดเหตุที่สะพาน
It's the deal we made.
นายก็รู้ไม่ใช่เหรอว่านี่มันอันตรายอะ
The underground doesn't have time.
นายแฮ็กมันไม่ได้ เราออกไปได้
You hearing this? Nuform is making the underground sick too.
ได้ยิน ไหม ไอ้พวกนิวฟอร์มมันก็ทำให้
They're so callous about it.
พวกกลุ่มใต้ดินล้มป่วยเหมือนกัน อุ้ยไม่เห็นใช่ไหม
You moved the Nuform? Safely?
Yeah, to the lab uptown.
นายเคลื่อนที่นิวฟอร์มแล้วใช่ไหม มันอยู่ในที่ปลอดภัยไหม
Ganke.
แกง กี้
He moved the Nuform.
We're not sure if the canister's safe.
พวกเขา กำลัง
It was hot, buzzing, like it's unstable.
เคลื่อนที่นิวฟอร์มนะ
It's that new Spider-Man.
มันร้อน แล้วก็
His powers messed with the structure.
ไม่ ค่อย
Tell everyone not to touch it.
มั่นคงเท่าไหร่ อย่าจับมันล่ะ
Their hideouts. Nuform's gotta be in one of them.
I need a clearer picture.
นิว ฟอร์มน่าจะต้อง อยู่
Then I can narrow it down.
ที่ไหนสักแห่ง โอเค เดี๋ยวฉันจะ ลอง
We don't know enough about this stuff.
ย่อยข้อมูลดู
What it is, where it came from.
เราไม่ไม่รู้เกี่ยวกับ
My brother created Nuform.
ไอ้สิ่งนี้นะ น้องชายของฉันเป็นคนสร้างมันเอง
Chief chemist. And Roxxon killed him.
หัวหน้านักเคมี หัวหน้าแผนกเคมี อุ้ย อะไร ใครมันทำ ผี
I won't stop until Roxxon's gone.
ฉันจะไม่หยุดจนกว่าร็อกสัน
Are you with me?
จะถูก
You know we are.
กำจัด
Good.
เยี่ยม
I need power.
อ้าวไม่รู้
Generators,
ฉัน ต้องการพลังงาน
car batteries, whatever you can find.
เครื่องปั่นไฟแบตเตอรี่รถ
Bring them to the theater.
อะไรก็ได้ ที่พวกนายสามารถหาได้ อุ้ย สไปค์ เอ้ย กูอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ camouflage บวกทีเพื่อ Venom Dash โอเค
Is that a new move?
วู้
Man,
ท่า ใหม่แล้วเนี่ยโอ้โห
I don't even know what I did,
ไม่รู้ทำได้ไง
but it worked.
แต่ มัน work ดี
Okay, you do you.
มัน ใช้ได้อะ
I'm gonna research the map you found, see what dots I can connect.
Cool.
อุ้ยท่า ใหม่
I'm gonna keep shocking guys.
ท่าใหม่อะอื้อหือเรียบร้อย เรานี่มันเก่งจริงๆ เจ๋งเป้งเลยไมล์เรียนรู้จากลูกพี่มาเยอะ ลูกพี่ปีเตอร์ เรามีท่าแบบ อากาศยาน อุ้ย เรียกขึ้นมาตก
Can finally check Spider Noir bug off my bucket list.
ได้ไปโอ้โห ใช้จน ใช้จนลูกบวชอะท่านี้ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ย อันนี้มันหมอนี่มัน เฮ้ย อย่าพึ่ง อันนี้มันต้อง โอ้ย นี่ โดนสตันไป โดนสตันไปดิ แอร์ฟอร์สไป อืมกลางอากาศ คอหัก ตัวแตก
I cleaned up that photo you took of the map.
โอเค ฉันล้างรูปแล้วอะได้แผนที่มา ข้อมูลแผนที่เหรอ เดี๋ยวนะ เอากดผิด เวน
What about a theater? Phin mentioned one.
เอ่อแล้วที่โรงหนังอะที่ฟินพูดถึง
Theater, huh? That's
Don't say it, Ganke.
อย่าพูดมัน
dramatic.
อย่าพูดถึงมันแกง กี้
You said it.
That'd be the Gem Theater.
Sounds like that's where she hid the Nuform. So that's my next stop.
นั่น เป็นโรงหนังอันล้ำค่า
If you're headed to the theater, I'm all in. If you're gonna check out those underground hideouts first, I know someone who can help.
โอเค กำลังมุ่ง หน้า ไปโรงหนังนะ
Cool. I'll add the hideouts to my to-do list and hit you up when I get to the theater.
เดี๋ยวไปไงอะ
I'll be here, trying to figure out why Speed Nonagon keeps crashing.
โอเค เดี๋ยวฉันจะอยู่ที่นี่นะ จะ
Phin's not meeting the underground at the gym till later tonight.
ค้นดูว่าทำไมระบบนาโนกอน มันถึง
Probably have some time to check the app, or whatever else needs doing.
ติดขัดตลอดเลย แอปล่มเหรอ สปีดนาโนกอนล่ม โอเคปะอีกเก้าร้อยเมตรเราไปกันเถอะ วิท่าใหม่ว่ะ โอ้โห เราได้ท่าใหม่ว่ะผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เราพบกับท่าใหม่
Hey y'all, we're gonna be a little bit more serious today.
เฮ้ย ทุกคน
If you were hurt in the Underground's attack on Roxxon Plaza,
วันนี้ซีเรียสหน่อย นะ คือ
physically or emotionally,
มีผู้คนได้รับบาดเจ็บอะเพราะ
please,
เปิด ศึกระหว่างพวก
please get help.
กลุ่มอาชญากรใต้ดินที่ห้างร็อกสัน
There's a list of resources on my blog. Switching topics, I'm pulling together an expose on the Underground, and I need your help.
เอ่อเปลี่ยนหัวข้อเป็นพวก
If you have any information you can share,
กลุ่มอาชญากร
it could help us shine a light on a group that needs to be taken down.
ถูกเปิดเผยแล้วกัน
Till next time.
ไปไหนแล้ววะอี เอ้า เดี๋ยว อี ชิป อะไรวะ เอา mission หายเฉยอะเดี๋ยวนะ คืออะไรอะ ลงนี่หรอ ไม่ใช่แล้วโบ อ้าว ชิป ขึ้นไม่ได้ เอ้า อะไรวะ ไม่มี mission น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไมไม่มี mission มาแป๊บนึง ขอกดดูนะผู้ชม Curtain Call เอ้ามันชี้ข้างบนตึกครับปะ ใช่หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ เนี่ย ใช่ปะ มันคือเครื่องอะไรอ่ะอยากรู้มากเลย ฮะ mission หลักผมหายไปไหนอะ เอ้าเปิดแอปไม่ได้อีกฮะแป๊บนึงนะ เอานี่ไงเจอแล้วปะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะนี่คือเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง เขาเรียกว่ามี อะไรวะ อ้าว กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เอ้าเหมือนผมบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย นึงนะ คนนะ บั๊กหรือเปล่า อยู่ดีๆไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ mission หลักมันหายอ่ะ ขอโทษทีครับผู้ชม โทษด้วยครับ
You're right, Ganke.
นายพูดถูกแกงกี้
Underground are everywhere.
ไอ้พวกกลุ่มใต้ดินมันอยู่ทุกที่เลย
You might say they're overground?
Keep working on that one.
ไปดูดีกว่า
Barrier's electrified. Ow! And not friendly.
สนามแม่เหล็ก ไฟฟ้าแบเรีย
Your suit says that was three hundred kilojoules.
น่าจะ
How is that just ow?
มีแรงไฟฟ้าถึงสาม ร้อยกิโลจูล
Benefits of bioelectricity, I guess.
คิดว่าเป็น
Power can be supplied all locally.
ผลประโยชน์จากไบโออิเล็กทริก ถ้าให้เดา อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะ Disable Generator ว่ะ
Any sign of the power source?
เอ่อ
Several. Bet these cables lead the way.
คิดออกไหมอะว่า แหล่งพลังงานอยู่ตรงไหน
Electrified barrier is next level. Maybe they got nervous after someone infiltrated Fisk Tower.
ไอ้ แบเรีย แม่เหล็กไฟฟ้ามันข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ
Who did that?
มาแล้ว ชอบปืนใหม่จังเลย อุ้ย อุ้ยผม ซื้อได้ปะ
You're done.
เมืองนี้ไม่พร้อมสำหรับพวกเราหรอก แป๊บนึงนะแหลกนะผู้ชม
Gotta stay alert.
อุ้ย
Everyone's gonna want
ระวังตัวไว้ ตื่นตัวไว้ ตื่น ตัวไว้มาแล้วครับ
I like your new place. Is there a phantom anywhere?
มีผีไหม อืมผีไม่มีแต่ว่า อุ้ยมัน มันแหลกอะไรวะ อยู่ดีมันแหลกเฉยอะผู้ชมแป๊บนึง มันจบแล้วพวก จบอะไร จบอะไร จบ ใครจบอะ ฮะเราจบเหรอ ยิงมัน ใครบอกมันเนี่ยว่าเราอยู่ที่นี่ไม่เจ็บ ชิบหาย ทำไมมันแหลกมันโหลดอะไรโหลด มันโหลดอะไรวะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงมา โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยิงยิงไม่ยั้งเลยคุณพี่ ยิงไม่ยั้งเลย ระวังตัวด้วย เขาอยู่กลางอากาศ อุ้ยอย่าเพิ่ง อืม เอาไม่แหลกแล้วมา อุ้ยยังยังมีโหลดอีก อุ้ยลูกพันไปทีหนึ่ง แกไม่คู่ควรเป็นศัตรูกับพวกเราหรอก เดี๋ยวจะเพิ่ง finish finish off อุ้ย ชมอะสงสัยต้องรีเครื่อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจัดการหมอนี่ก่อนอืมหมอนี่มันมีปืนฮะ โอเค
Got him. Now I gotta drain that generator.
จัดการพวกมันได้แล้วโอเคตอนนี้ต้องไปปิดเครื่อง มันโหลดอะไรวะ ฮะ โหลด Disable Generator ให้มันขึ้นโหลดอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ บีอุ้ยเพียบเลย เพียบเลยนะคุณพี่ จัดก่อนไหมอ่ะ จัดก่อนไหม ผมว่าจัดก่อนดีกว่า ไม่มีใคร ข้างในอืมพ่อหนุ่มผมอยู่ผมอยู่ครับ ทำอะไรทำ ทำอะไรกันมาแล้วสไปเดอร์แมน เดนโอ เดนโอเฉย กี่ปีแล้วเนี่ยเดนโอ จะไม่ได้แล้ว มันจะเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ มันเริ่มจะพุนหมดแล้วชิปหาย มันอย่าเพิ่งยิงมาอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยิงมาอุ้ยอย่ายิงมาครับอืมสไลด์ไปทีโชว์ไปหนึ่งดอก มันต้องเขาเรียกว่าอะไร นี่ไงมึงจะมีดาบแต่กูมีหมัด อุ้ยอย่าเพิ่งโอ้โห มันโคตรเยอะ โคตร ยังจะเล่นกันอีก ปืน ใครเขาเล่นกัน ไม่ใช่สงกรานต์ จะมายิงอะไรฉีด อะไร เฮ้ย จะพึ่ง นี่ไง แดกเข้าไป เฮ้ย รับ damage โดยตรงชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว ต้องมาก่อน อันนี้ต้องมาก่อน อุ้ยแม่งบล็อกได้อีก ไอหมอนี่มันร้ายกาจจริงๆ มันบล็อกเราได้ยังไง บล็อกเราได้ยังไง ยังจะเล่นอีกเหรอ ยังจะบอกว่ายังจะเล่นอีกเหรอ อืมเอาหมัดวีนอมไปกิน หมดยัง อยู่ไหนวะ นะ generator ข้างบนนะฮะ เคลียร์หมด โอเค น่าจะได้แล้ว เนี่ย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 คือ กดย้ำๆ
All right, drained it. Feeling good.
โอเค
Now for the others.
ทำลายเครื่องแล้ว มีก่อ เดี๋ยว ชิบหายมีกี่เครื่องวะ เดี๋ยวนะ มีก่อ เฮ้ย มีตรงนั้น ผมไปดูก่อน เนี่ยเนี่ย อันเนี้ย ที่เรามาแล้วมันบั๊กอะใช่ปะ